คนที่นิ่งคน
อันนี้ กิจวัตรประจำวันของเด็กทำอะไรมีอะไรทำบ้าง เขียนวงกลมรอบภาพอันนี้คือ ตอนทำทำอะไรตื่นนอนใช่ไหม ตื่นนอนควรทำอะไรอยู่ควรทำอะไรควรกินขนมไหม หรือควรแบบน้ำ ควรไปทำอะไรครับตอบไปดิ
คนอ่ะ เขา
ควรไปไหน
เขา
เอาทีละคนนะทีละคนคนทำอะไรคนมากินขนมหรือคนอาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำหมอแล้วคนเนี้ย
คนนี้เขาใส่ตุ่ม
ทำไงต่อต้องมาแต่งตัวใช่ไหมหรือไปเล่นดี ต้องแต่งตัวใช่ไหมครับโอ้โหแล้วต่อไปอ่ะคนนี้ทำอะไร
เขากินข้าว
กินข้าวหรือว่าไปเล่นเขาเล่นก่อนหรือช่วยแม่เก็บเขา ช่วยแม่เก็บจานใช่ไหมโอ้เก่งมากเลย
ไม่ไม่
อันช่วยไหมเนี่ย
ช่วย
ช่วยใคร
จะช่วยอ้อยกับป๊า
อ๋อให้แม่ป้าป้า อันเนี้ยทำอะไรเนาะ
อันนี้ก่อได้
อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ไง
คุณเขาบอกว่าเอาอะไร
ลากเส้นโยงภาพสิ่งที่ไม่เป็นอันตราย ไปหาภาพเด็กและเขียนกากบาทภาพที่สิ่งอันตรายอันไหนไม่อันตรายบ้างครับ
อันนี้
อันนี้ก็อันตรายไหม
ใช่
อันตรายใช่ไหม
เรื่องตัดนิ้ว
มันคืออะไร อ๋อกรรไกรกัดนิ้วได้เอาไหนแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร
ไม่อันตราย
ไม่อันตรายนะโอเคแล้วเนี้ย เขาให้โยงภาพไปหาคนใช่ไหมอันเนี้ย
คุณ
เข็มอันตรายไหม
เข็ม
อันตรายป่ะ
อันตราย
อันตรายแล้วเนี่ย
ไม่อันตราย
มันคืออะไร
คือไฟ
โอเคแล้วเนี่ย
ไฟว้าว
อันตรายไหม
ไม่แต่งอะไร
ไม่อันตรายโอเค
ว้าว ว้าวว้าวว้าว